ครับผมสวัสดีทุกท่านวันนี้อยู่ผมจนุงเกมเมอร์ทีวีนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะผมขอกล่าวคำว่าผมขอย้อนไปไทม์ไลน์ใน ตลอดปี 2020 ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายในประจำปีนี้นะ ซึ่งตลอดปีที่ผ่านมาช่องผมเนี่ยเอามารีวิวเกมบอยของ Nintendo ทั้ง 2 เทปถ้าใครก็ไม่ได้ดูก็อย่าลืมกลับมาดูคลิปเก่าไว้ข้างล่างนะก็ไม่รวมพวก FR 202เนี่ยที่ คุณผู้ชมเนี่ยแนวผ้ามาปิดโคมสั้นก่อนเนี่ยเห็นไหมนี่เครื่องนี้ที่ทุกวันนี้ มันก็อยากได้นะมันเหตุผลว่า สมาชิกใน YouTube เนี่ยมันค่อนข้างร้องก็ขอคอมเมนต์เยอะแยะถ้าเครื่องนี้ก็ใช้งานได้อยู่ถ้าใครก็ไม่ได้ดูก็อย่าลืมกลับมาดูคลิปเก่าไว้ข้างล่างนะ ซึ่งอย่างที่พูดอันเมื่อกี้เลยเอามารีวิวเครื่องเกมทั้งเกมแบ่งหลายประเภททั้งคอนโซลแล้วก็พวกเกม handheld นะ ซึ่งสลับสับเปลี่ยนแล้วก็ ก่อนจะเอามาเข้าเรื่องกันไปถ้าอยากดูคลิปเก่าของจอยเกมของ ค่ายฮับสันนะประมาณเนี้ยถ้าใครก็ไม่อยากดูนะหรือไม่เคยดูว่าดูไม่ทันก็อย่าลืมกลับมาดูคลิปเก่าไว้ข้างล่างนะ อย่างที่พูดอันเมื่อกี้เลยก็ใครดูไม่ทันนะ ซึ่ง วิดีโอนี้นะจะเป็นสลับสับเปลี่ยนเรื่องหมอนนะ เพราะว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยหลายท่านก็คงเคยอยาก ได้หมอนหนุนเนี่ยประเภทอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่ลงรายละเอียดราคามันถูกเกินหรือเปล่าบางกว่ามันราคามันแพงเกินหรือเปล่าประมาณเนี้ย แต่ถ้าผมมามองย้อนกันไปสมัยตอนเด็กๆเนี่ย เจอหมอนฟักทองพวกนี้อาจจะชอบอยากให้ความเหตุผลคือความชอบส่วนตัวนี่แหละนะ โอเคเอามารีวิวจัดให้นะเอามารีวิวหมอนยังไงอ่ะงานแต่งนะหมอนงานแต่งพวกนี้คือหมอนฟักทองนี้ก็มีหลายๆสีนะที่คุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปอยู่จะเป็นสีเขียวนะ นุ่มนะสีเขียวนะเดี๋ยวคลิปนี้ป้องขอ ดูโฟกัสที่ รายละเอียดนะ รายละเอียดทีถ้วน นะแป๊บหนึ่งนะ โฟกัสหรือเปล่านะ ปรับแสง ให้เข้ากันไหมเนี่ย โอเคช่างมันนะ ลองโฟกัสแป๊บหนึ่งโอเคชัดแล้วนะ นี่แหละเดี๋ยวคลิปนี้ป้องขออธิบายไว้คร่าวๆว่าหมอนฟักทองพวกนี้มันราคา กี่บาทหรือว่า บางคนเนี่ยคู่รักรุ่นใหม่ๆคงก็ร้องอยากได้อยากซื้อประมาณนี้นะสมมุติว่าผมอยากได้ประมาณ สักแค่หลักสิบขึ้นไปจนถึงหลักพันนะก็เป็นมูลค่าแล้วก็คู่แล้วแต่ ร้านนะโอเคมาดูกันเปล่าดูวัสดุ ขออภัยวัสดุ เนื้อผ้านะ เนื้อผ้าอย่างดีนะในการเย็บปักถักร้อยนะคือว่าการใช้เย็บปักถักร้อยนี่เห็นไหม สีเขียวนะสีเขียวเข้มขีดเงินนะ สีเขียวเข้มขีดเงินประมาณนี้ ดูในการรอยป่อนะดูในการรอยป่อ เห็นไหมนี่แหละ นะที่คุณผู้ชมก็กำลังดูคลิปผมอยู่นะแล้วใครก็สังเกตได้ว่ามันมีรอยประเข็บขออภัยในการรอยเย็บแบบนี้นะการประเข็บแล้วก็รอยเย็บอะไรประมาณนี้ส่วน การ เย็บพวกนี้นะ คุณผู้ชมเนี่ยถ้าใครก็ได้มาดูช่องผมเนี่ยมาดูร้านขายหมอนมงคลอย่างนั้นร้านขายหมอนฟักทองบางร้านเนี่ย ใครก็ได้กรุณาอยากดูช่องผมนะเอามารีวิวเป็น หลายๆชิ้นหลายๆคลิปนี่แหละซึ่ง ขออภัยแต่ก่อนอื่นนะแต่ลืมบอกไปเห็นไหมคุณผู้ชมเป็นคลิปสุดท้ายในประจำปี 2020 นะ ประมาณนี้นะ คือว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยคู่รักรุ่นเก่าๆเนี่ยยังไงใครก็ค้นหาเจอพวกปาล์มปู้เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ค้นหายังไงก็ขุดคุยแล้วก็รีบประสบการณ์แล้วก็ได้คิดถึงวันเก่าๆนะแล้วก็ได้อมยิ้มได้บ้างนะก่อนอยากซื้อแบบผมว่าคนรุ่นเก่าก็ผมขอกล่าวคำแต่ว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรส่วนกระดุมพวกเนี้ย เดี๋ยวโฟกัสเห็นแสงหรือเปล่าไหมเนี่ย นี่เห็นไหม นะ นี่ มีกระดุมพวกเนี้ยนะแต่ไม่อยากแกะ <laughs> โอเคข้ามไปนะโอ้ เห็นนี่ก็ชัดเจนนะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะ เนื้อผ้าก็ยังดี ชัวร์มากนะฮะ แล้วก็คุณผู้ชมก็กรุณารบกวนคอมเมนต์เอาไว้ใน ข้างล่างนะคือใช้เพื่อป้องกันอะไรและจุดประสงค์อะไรนะ ก็ คุณผู้ชมบางคนเนี่ยอยากซื้อเพื่อป้องกันเอาไว้ใช้ในงานแต่งก็ได้ได้เป็นยอดนิยมของในเมืองไทยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะถึงทุกวันนี้แล้วก็ อยากได้หมอนฟักทองสีอะไรก็ได้นะรีบคอมเมนต์ด่วนนะรีบกรุณาส่งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะเอามาอ่านให้ฟังนะประมาณนี้ก็รบกวนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะซึ่งช่วงนี้โควิดระบาดในงานแต่งหรือว่างานมงคลสมรสในปีนี้อาจจะซบเซานะขอไปซบเซาเมื่อกี้จะพูดผิดนะคือว่า ใช้ผ้าอย่างดีนะ วัสดุ อันนี้ก็พรีเมียมเนี่ยวัสดุก็ค่อนข้างมัน โดดเด่นนะแล้วก็ใช้ได้ นะ ใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะ คุณผู้ชมเนี่ยใครก็ได้รีบคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมด่วนว่า ผมก็อัดคลิปอยู่ว่ามีหมอนฟักทองจำนวนกี่นิ้วใครตอบได้บ้างรีบคอมเมนต์ให้ผมด่วนนะไม่มีรางวัลให้นะ ก็มีแต่พูดคุยไว้ในคอมเมนต์ปัญหาก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็เป็นวิดีโอสุดท้ายในประจำในปีนี้นะเอามารีวิวของนะซึ่งวิดีโอนี้ก็จบไปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์และพูดคุยคอมเมนต์ไว้ในข้างล่างให้ผมด่วนนะซึ่งวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพบกันใหม่ในปี 2021 สวัสดีครับ